สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรากำลังจะไปบ้านพี่เก๋ Hangman ค่ะ ไปทุกคนถึงบ้านพี่เก๋แล้วค่ะ ใส่เฟซชิลก่อน สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีลูกสมุนมาต้อนรับ
มีลูกสมุนมารับ
สวัสดีค่ะพี่เก๋
ครับ เชิญเลยเชิญเลย มาเชิญครับ
ว้าว วันนี้เราจะมาบุกห้องอัดเสียงของพี่เก๋ ไม่แขวนก็มา
ฝั่งนี้จะเลอะนิดนึง
ไม่แขวนก็มา
ฝั่งนี้จะลกเลอะเทอะนิดนึง
ไม่มีแฟนก็จะลำบากอย่างนี้นะคะพี่เก๋
ถูกต้อง
คือห้องคุณแบบรกมากอะ
ธรรมดาจะเรียบร้อยกว่านี้ พอดีพอรู้ว่าเป็นนุ่นมาก็สบายๆ
ปล่อยเลย
เดี๋ยวเราจะมาจัดกันใหม่อยู่แล้วนะครับวันนี้
คือคือพูดง่ายๆคือจะใช้นุ่นจัดห้องนั่นเอง
ถูกต้องถูกต้องที่สุด ส่วนใหญ่ก็เน้นไปทางกีตาร์ครับ กีตาร์จะมีอยู่หลายตัวมาก มี
ใช่
วางอยู่ข้างหน้าเรานี่มีอยู่เจ็ดแล้ว กีตาร์โปร่งมีอยู่สามมีสิบสองสาย มี
อืม
กีตาร์โปร่งตัวโปรด นี่เบสใครไม่รู้ครับคุ้นๆเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะอันนี้
อันนี้คุ้นๆ
อันนี้คุ้นๆนะคะ
เบสใครเนี่ย
เอ๊ะย้ายบ้านเฉย เก๋ตู้นี้คืออะไรคะ
ไหน
ตู้นี้ค่ะ
อันนี้เหรอครับ เป็นห้องอัดเสียงแบบห้องอัดเสียงในห้องอีกทีหนึ่ง
เป็นตู้ใช่ไหม
เป็นตู้สำหรับเก็บกันเสียงสะท้อนกันเสียงออกกันเสียงเข้า
โอ้เราน่า
มันก็จะช่วยให้เรา
เหมาะแก่การอัดเสียงในนี้มากเลยนะคะ
ช่วยให้เราแบบสมมติว่าอ่านบทความอ่านพอดแคสต์อ่านอะไรเงี้ยครับ ก็จะ
อ๋อ
ก็จะไม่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 มีเสียงอื่นเข้า จะดีหน่อย
สาบานว่านี่คือเรียกว่าโต๊ะทำงาน
รกมากครับ ใช้แต่ MacBook อย่างเดียวนอกจากนั้นอะไรมาวางหมด มีมิกเซอร์ มีเอฟเฟกต์
อืม
มี กล้อง ฮะเขินอะไร
วันนี้นะคะ บุกมาบ้านพี่เก๋โดยที่ตั้งตัวทันไหม
ไม่ทันเลย ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงแล้วก็แบบถ่ายหน้าประตูขนาดนี้
มีแฟนๆของพี่เก๋นะคะ เขาฝากให้นุ่นอะมาสัมภาษณ์หน่อย
ครับ งั้นเลย
ว่าทุกวันเนี้ยพี่เก๋ทำอะไรชีวิตครอบครัวเป็นยังไง อะไรอย่างนี้
อ๋อ
มีแผนอะไรไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเรื่องไหนก่อนดี
เอาเรื่อง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เอาเรื่องงานก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเป็นนักพากย์แบบเต็มตัวเลยครับ ก็คือเป็นงานประจำเลยก็คือพากย์หนัง แล้วก็พากย์หนังเนี่ยมันก็จะมีเอ่อทั้งหนังหนังโรงใช่ไหมอย่างเช่นตอนนี้ผลงานล่าสุดก็คือเรื่องโซลที่ที่เป็นของ
อืม
Pixar นะครับดิสนีย์ Pixar ก็เอ่อเป็นหนังใหญ่เข้าโรงอยู่นะครับ ก็นอกนั้นก็จะมี Netflix เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ใน พวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ หนังของช่อง Fox เอช บี โอ สารคดีอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็
ไหนลอง test เสียงหน่อยได้ไหมคะ
test เสียง
ว่าเล่นเป็นตัวไหนอะไรเงี้ยแล้วเสียงเขาพากย์เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างอย่างอย่างในในเรื่องโซโซเนี่ยจะเป็นโจอี้การ์เนอร์ก็คือเป็นตัวเอกโจการ์เนอร์ก็จะแบบเสียงแบบยาฮู
ในเรื่องโซ
อะไรเงี้ยแบบเสียงแบบดีๆหน่อยหรือไม่ก็คือถ้าเกิดว่าเขาพูดแบบพูดแบบธรรมดาก็ ผมโจการ์เนอร์ผมโจการ์เนอร์แบบเสียงแบบเสียงผมผมอย่างนี้เลย
อ๋อเสียงตัวเองเลย
เห็นได้อย่างนี้เลย เพราะว่ามันเขา cast มาเนี่ยเขาก็ต้องให้ฝรั่งดูว่าเอ่อคนที่จะพากย์เนี่ยเสียงเป็นยังไง
อ่าฮะ
แล้วก็เสียงก็ถ้า match กันก็แทบไม่ต้องดัดเลยประมาณนั้นก็
โอ้น่าสนุก
สนุกครับสนุก
อืมโหตอนแรกคิดว่ามันง่ายนะแต่จริงๆมันไม่ง่ายเลยนะ
อยู่อย่างนั้นนะ ไม่ง่ายไม่ง่าย มันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่ที่ถ้าคนชอบหนังหนังพากย์ไทยเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า เออมันมัน มันมันเกินการแสดงอะครับ คนภาพที่เขาแสดงมาเนี่ย ไม่ว่ามันจะสมจริงขนาดไหน แต่เสียงที่ออกมาเนี่ยถ้ามันไม่สมจริงมันก็เหมือนเราเล่นไม่ถึง
อืม
เหมือนนักแสดงเล่นไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็อาชีพของเรามันคือ voice actor ก็คือนักแสดงทางเสียง เราก็ต้องแสดงให้สมบทบาท
เหมือนนุ่นนะเนาะเวลานุ่นถ่ายงานนุ่นก็ต้องแบบไปให้สุดเหมือนกันเล่นไม่อินคนก็ไม่เชื่อ
ใช่ สุด อ่า
เหมือนกันเหมือนกัน
ร้องไห้ก็ต้องร้องจริง ๆ ใช่ไหมบางทีนักพากย์เนี่ยร้องไห้ก็มันอินกับบทบาทมากก็ร้องจริงๆ
อืม น้ำตาก็ไหลออกมาจริงๆก็มี่ใช่ไหม
ก็มีใช อย่างเช่นโซเนี่ยผมพากย์แบบร้องไห้ไปด้วย
เหรอ
เพราะหนังมันค่อนข้างจะ deep
อืมโอ้ยหนังน่าติดตาม
น่าน่าดูน่าดูครับไปดูให้ได้เป็นหนังที่ดี โดยเฉพาะถ้าเป็นนักดนตรีดูมันจะจะอินกว่าอาชีพอื่นๆนะ
มา เข้าเรื่อง
อ่ะเรื่องอะไรครับ
มีแฟนไหม
โอ้โหย ตอนนี้ไม่มี
ไม่มีอีกละ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังโสด
อยากให้แจกการ์ดเร็วๆเราอยากไปงานแต่ง
อยากมีแฟนมากๆ
ทำไมทำไมเก๋เลือกเยอะ
เอ่ออาจจะเป็นเพราะประสบการณ์เรามีแฟน มาหลายหลายแบบหลายหลายรูปแบบ
อืม
ชีวิตต้องชีวิตคือด้วยความที่ชีวิตผมเนี่ยมันเป็นเป็นชีวิตที่ รักการพัฒนาไปเรื่อย
อืม
ประมาณสักอายุช่วงอายุหนึ่งเรารู้สึกว่าโอเคเราเต็มเปี่ยมเรา เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างคราวนี้พอมีแฟน แฟนที่เราเลือกมาเราเลือกดีแล้วนะเลือกอย่างดี
อืมอืม
แต่ว่าด้วยด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ เอ้ยมีปัญหาหรือมีอะไรที่ติดขัด ก็รู้สึกว่าโอเคถ้าไม่ใช่ก็ ไม่เป็นไร
เหมือนกับว่าเวลาจะมีแฟนทีนึงเนี่ยเขาต้องเข้าใจในอาชีพเราด้วยถูกไหม
อ๋อเข้าใจต้องเข้าใจด้วย
ใช่ไหม
หรือเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราอย่างเช่นตอนก่อนที่จะทำวง
อืม
Hangman หรือช่วงที่เป็น Hangman เนี่ยมัน เราอยู่กับความฝันหรือความตั้งใจเยอะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วแฟนไม่เข้าใจ หงุดหงิด
อืม
หรืองี่เง่าหรือทำให้เรา
อืม
แทนที่เราจะเอาสมองไปคิดงานดีๆ เราอาจจะต้องมาวุ่นวายกับเรื่องทางบ้าน
อืม
เรื่องส่วนตัว มันก็รบกวนเวลาของเราพอสมควร เพราะมันทำให้เราคือเรามันแบบเหมือนกับ ผมเป็นคนค่อนข้างค่อนข้างจะจริงจังกับกับกับทุกสิ่งที่ทำอะไรเงี้ย ถ้ามีแฟนก็อยากจะรักแฟนให้ดีที่สุด
ฟังไว้นะคะสาว
<laughs> มีแฟนก็อยากจะรักแฟนให้ดีที่สุด แต่ว่าบางทีเราก็เต็มที่กับงานอยู่ แล้วก็เต็มที่กับแฟนด้วย
ๆอืม
การทำเพลงเนี่ย feeling ของตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงโน้ตมันจะออกมาเป็นอย่างนั้น เราแต่งเราโซโล่เราเล่นอะไรก็ตาม feeling ของเพลงกับ feeling ของเราบางทีเราโอ้โหทะเลาะกันอะไรกันมา
อือหือ
สำเนียงมันจะ
เข้าใจ
อ่าสำเนียงมันจะอยู่ในอยู่ในเราออกมาด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ อันนั้นก็คือความซีเรียสของผมแต่บางทีแบบคนบางคนเขาเขาสามารถ weight ได้ก็ดีไป แต่พอเราโตขึ้นมาก็เริ่ม weight ได้แหละเริ่ม weight ได้ว่าเออ feeling กับ งาน นะมันต้อง ต้องแยกกันให้ได้อะไรเงี้ยนั่นแหละครับก็เป็นที่มาว่าเออตอนนี้แบบเริ่มรู้สึกว่าเออเข้าใจเข้าใจชีวิตเข้าใจความรักทุกอย่างชีวิตรอบตัวค่อนข้างจะสบายแล้ว
อืม
พร้อมจะเริ่มเจอใครได้ละ ประมาณนั้น
สมัครวันนี้ได้แหวนเพชรฟรี
<laughs> ก็ ก็รออยู่ครับรออยู่ รออยู่เดี๋ยวคงเจอ
เดี๋ยวถ้าใช่เขาก็จะมาเองเนาะโดยที่เราแบบไม่ต้องไม่ต้องไปขวนขวายอ่ะจริงๆ
ว้าว หวังอย่างนั้น
อืม เพราะว่าบางทีเราขวนขวายมากเรามักจะเจอคนที่มันไม่ใช่อ่ะ
พยายามพยายามหลีกเลี่ยงไอ้เวแบบนั้นอยู่คือ
อืม
คือคบใครเพราะเหงา
ใช
หรือค่บใครเพราะเพราะแค่แบบ
มันก็ อยากมีคนคุยด้วย
อะไรประมาณนั้น
มันก็จะอยู่ได้ไม่นาน
อ่า ก็ก็เราก็ต้องเราคือยิ่งยิ่งโตเนาะยิ่งอายุมากขึ้นเราก็ต้องแบบเออเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดี กับชีวิตเราและดีกับชีวิตเขาแล้วก็ต่างคนต่าง เสริมสร้างกัน ประมาณนั้น ยาแล้วก็พอ
โอเค เราทราบแล้วว่าพี่เก๋ทำงานอะไรนะคะแล้วก็เรื่องความรักเป็นยังไงตอนนี้
อ่า
ช่วงนี้ทำอะไรอีกไหมคะ
ทำอะไรอีก
อย่างเช่นเสื้อตัวนี้คือคือมาเพื่อมาเอาเสื้อ
อ๋อ เสื้อ
อยากได้เสื้อตัวนี้อยากได้อยากได้
นี่เป็น นี่เป็น เอ่อนี่ก็เป็นเสื้อที่จริงๆแล้วทำขึ้นมาให้แฟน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 คลับ
อ่าฮะ
แฟนคลับเนี่ยเขายังยังแสดง แสดงแสดงตัวแสดงจุดยืนว่าเขายังติดตามเรายังรอเราอยู่
อืม
ก็ ไอเราจะจะทำอะไรให้ให้ให้มัน เอ่อเกิดขึ้นอย่างเช่นงานเพลงหรืออะไรเงี้ยบางทีเราไม่มีเวลา แต่เรารู้สึกว่า เราอยากจะให้มีที่ระลึกระหว่างกัน ระหว่างวงเรา ด้วย นี่ก็อยากได้อยู่
รอมานานแล้วอยากได้มาก
ครับก็ ก็เป็นเป็นเสื้อที่ทำออกมาสองสองสองแบบแต่ว่าลายนี้จะเป็นลายหน้าปกเหมือนกันนะครับทำมาจากเอาโปสเตอร์มาทำมีโปสเตอร์แล้วก็เอาโปสเตอร์เนี่ยมาสแกนรู้ด้วยว่าคนไหน
แบบ อืม คนนี้ค่ะ
อ่าคนแรกก็ สกรีนดีมากครับได้ได้ทีมงานที่ทำเนี่ยจากเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนนักเล่นเสื้อนักเล่นเสื้อวินเทจที่เขา
อืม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 
ที่เขาเล่นกันตัวละแบบหลายหมื่นอ่ะเขาก็รู้ว่าไอ้แบบไหนที่เสื้อวงควรจะเป็นแล้วก็อันนี้เป็นมาตรฐานเหมือนเสื้อวงเมืองนอกเลยใช้เสื้อใช้ตัวผ้าเนี่ยเป็นเป็นตัวนำเข้า
อืม อืม โทษนะคะ ภาพก็โอเคอยู่
ใช่ของยี่ห้อ Fruit Fruit of the Loom
ข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นตัว Hangman นะคะ
ข้างหลังก็พออันนี้จะเป็นเป็นเป็นคอลเลกชันของของแขนยาว
นี่
แขนยาวก็จะจะ
โอเค
จะเป็นตัวห้อยคอซึ่งข้างหลังจะเป็น อ่าอะไรนะ glow in the dark เรืองแสง
อืม
อ่าแล้วก็แขนก็จะเป็นแบบ
ตัวหนังสือ Hangman
ตัวหนังสือยาวใช่เนี่ยฮะ
สวยค่ะสวย
สวยสวยมากแล้วก็ ทำออกมาไม่เยอะถ้าแขนยาวนี่ทำออกมาไม่เยอะ
อืม
แขนสั้นทำออกมาห้าร้อยตัวตอนนี้เหลืออีกสิบกว่าตัว สำหรับแขนยาวก็ทำออกมาแค่ไม่กี่ร้อยตัวมั้งครับสองร้อยมั้ง ใกล้หมดละ
อืม
ก็ ใครที่ใครที่อยากหรือว่าใครที่เป็นแฟนเพลงของ Hangman ผ่านทาง ยูอ่า channel ของนุ่นก็
ได้ค่ะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะคะเหลือน้อยแล้วใช่ไหมพี่เก๋
ติดต่อมาเสื้อแขนยาวใช่เหลือน้อยแล้วแขนยาวแปดร้อยห้าสิบแขนสั้นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ
อ่า
ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ถ้าถ้าถ้าเป็นแขนสั้นจะจะมีชื่อเพลงของอัลบั้มแรก
อืม
สิบเพลง
อืม อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง
อ๋อ
เขาเรียกเสื้อโปรโมเสื้อโปรโมทอัลบั้ม
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
อุ๊ย แล้วไหนๆก็มาแล้วนะคะวันนี้ไม่ไม่ฟังเสียงพี่เก๋ไม่ได้นะคะ พี่เก๋โชว์หน่อยสิร้องเพลงอะไรดี
เอาเพลงเลยใช่ไหมร้องเพลงเลยใช่ไหม
ใช่ เราย้ายไปนั่งมุมนู้นดีไหม
ได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราย้ายไปนั่งมุมที่เราเล่นกันบ่อย
เพลงอะไรดีคะ อ่าฮะก็เป็นสไตล์อะคูสติกเหรอ
ๆอืมน่าจะอะคูสติกก็ดีนะฮะ
นะ อ่าฮะอ่าฮะ
เออได้เลย
โอเคค่ะ
เพลงนี้มีชื่อว่าพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่นะครับ น้องๆแฟนๆ Hangman ก็ชอบฟังฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อ
ใช่ เพลงนี้เพราะมาก
<laughs> ลองดูเนาะ ได้แค่เพียงบอกได้แค่เพียงหลอกบอกตัวเองว่าฉันไม่เสียใจ ทั้งที่ใจ อยากร้องตะโกนบอกถ้าเพียงเธอเข้าใจ ไม่ค่อยกล้าหรอกแค่ใช้สายตาบอกบอกร่องรอยแตกร้าวของหัวใจพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่ฉันก็ได้แค่ผิดหวัง แล้วมันก็คล้ายเรื่องเดิมหนึ่งคนใส่ใจอีกคนก็ไม่เห็นค่า เรื่องมันคลับคล้ายคลับคลาว่าตัวฉัน ต้องเสียใจ จริงหรือหลอกเธอไม่ไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกันความเฉยชาที่เธอให้มาเริ่มจะกดดัน ให้ฉันน้อยใจ แม้ฉันลองบอกพยายามบอกบอกด้วยตาจนลาถึงหัวใจพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่ฉันก็ได้แค่ผิดหวัง แล้วมันก็คล้ายเรื่องเดิมหนึ่งคนใส่ใจ อีกคนก็ไม่เห็นค่า เรื่องมันคลับคล้ายคลับคลาว่าตัวฉัน ต้องเสียใจ จริงหรือหลอกเธอไม่ไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกันความเฉยชาที่เธอให้มาเริ่มจะกดดัน ให้ฉันน้อยใจ จริงหรือหลอกเธอไม่ไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกันความเฉยชาที่เธอให้มาเริ่มจะกดดัน ให้ฉันน้อยใจ คิดหาทางออกค้นหาทางแก้แต่เหตุผลวกวนซะเหลือเกินพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่ฉันก็ได้แต่ผิดหวังจริงหรือหลอกเธอไม่ไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกันความเฉยชาที่เธอให้มาเริ่มจะกดดัน ให้ฉันน้อยใจ จริ ริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกันความเฉยชาที่เธอให้มาเริ่มจะกดดัน ให้ฉันน้อยใจ ให้ฉันน้อยใจ ให้ฉันน้อยใจ
โอ้โห มันฟินมากเลยค่ะ เพราะมากเลย
<laughs> วัน ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยวันนี้เอาสิบสองสายเลยบุกมาถึงบ้านสิบสองสายเล่นให้ฟังบ้าง
อือหือ มันเป็นกีตาร์โปร่งที่เสียงไพเราะ
เพราะมากเหมือนเป็นกีตาร์สองตัวอยู่ในตัวเดียวกัน
มากๆเลย ใช
ตัวห่นึ่งเป็นเสียงเล็ก ตัวหนึ่งเป็นเสียงใหญ่
อืม
ดีดทีหนึ่งก็สิบสองสายเลยครับ
แพงไหมคะ
ฮะ
ตัวนี้แพงไหม
ตัวนี้ซื้อมาเป็นแบบถูกๆมากเลยไม่ถึงห้าพัน
อ๋ออุ้ยแต่ว่าเสียงมันดีมากเลยนะคุณภาพเกินราคามากเลยอะ
แต่ว่า แต่ว่าเสียงดีมาก ก็เปลี่ยนสายให้แพงๆหน่อยสายที่ชุดละพัน
อ๋อ โอ
<laughs> แล้วก็แล้วก็จริงๆแล้วก็ก็ต้องจูนสายให้ให้ให้
้ อืม
ให้ละเอียดมากๆเพราะว่า แต่ละสายมันถ้ามัน
อ๋อ
เขาเรียกอะไรถ้ามันเพี้ยนมันก็จะไม่ไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้
อืมอืม โอเคตั้งสายก็ต้องเทพด้วย
ใช่
โอเค ยังไงวันนี้นะคะก็ ขอบคุณพี่เก๋มากนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้มาเยือนบ้านนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรกินบ้าง
มีอะไรกินบ้าง เมื่อกี้ซัดนมไปกล่องแล้วเดี๋ยวน่าจะหิวข้าวแล้วแหละนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วเดี๋ยวใส่เสื้ออวดแฟนๆหน่อย
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสื้อเสื้ออยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
ใส่ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ
เอางั้นเลยเหรอครับ
ขออนุญาตถอดหมวกแป๊บ
เอางั้นเลยเหรอครับ
เอาตรงนี้นะคะ
นี่ฮะแกะซองให้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุณนุ่นโดยเฉพาะเลยก็
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ไซส์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไงมาเปลี่ยนนี
ไซส์ M โอ้ยได้ชอบเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อแบบทรง
่ oversize ใช่ไหม
ทรงหลวมๆนิดนึงไม่ชอบรัดรูปมาก
นี่คือเราเราคุยกันไว้ตั้งแต่โควิดคราวที่แล้ว จนกระทั่งโควิดครั้งที่สองแล้วเพิ่งจะได้เจอเสื้อ
ใช่
เอาละครับ สวมใส่โอ้โห
ชูวับ ใส่ขออนุญาตใส่เลยนะคะเหอของใหม่ค่ะ
พอดีเลย
ใช่
โอ้โหเป็นไงครับ
อุ้ยอย่างเท่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ถึงก็
ชอบชอบมากชอบมาก
ยืน
เดี๋ยวนะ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 
ยืนใส่ เราเป็นเห็นไหมครับ
โอ้ย
นี่
เสื้อคู่เสื้อคู่
เป็นเสื้อคู่ แต่ถ้าเรามาเป็นกลุ่มก็เป็นเสื้อกลุ่ม
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปให้เก๋กับแอนด้วย
อ่า
<laughs> เออไม่ใช่ให้ให้การกับแอนด้วยจะได้มาเป็นวงนะคะ
อ่า นี่
นี่
เป็นไงครับ
ไงล่ะ
สวยงาม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับยินดีครับผม
นี่เราก็จะใส่กลับบ้านเลยนะคะ
ใส่กลับบ้านเลย
ขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากวันนี้อุตส่าห์มาเยี่ยมครับผมขอบคุณทุกๆคนด้วยแล้วก็
ค่ะ ขอบคุณที่ชมด้วย
ฝาก Channel ของนุ่นแล้วก็เฟซเพจของผม
เดี๋ยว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 แปะเพจลงไปนะคะ
เก๋ Hangman ครับ
ใช่ตรงตรงตัวเลยเนาะ K
ตรงๆเลย
A Y แล้วก็
แล้วแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็
Hangman
H A N G M A N ตามนี้เลย
โอเค
โอเค
สำหรับวันนี้เราไปกันดีกว่าหิวข้าว
ไปดีกว่าโอเค กินข้าวกันดีกว่า
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ดีครับ